กำเนิดของหมอชีวกะโกมารภัจนะคะ ท่านเป็นบุตรของหญิงงามเมืองชื่อสารวดี ในสมัยนั้นในกรุงราชคฤห์มีเด็กสาวชื่อสารวดี มีรูปร่างงาม น่าดูน่าชม มีผิวพรรณผุดผ่องอย่างยิ่ง ชาวคณะกดุมพีหรือว่าคนรวยเศรษฐีหรือคนมีทรัพย์ของกรุงราชคฤห์นะคะ คัดเลือกเธอให้เป็นหญิงงามเมือง เมื่อเธอได้รับคัดเลือกไม่นาน เธอก็มีความชำนาญในการฟ้อนรำ ขับร้องและก็ประโคมดนตรี คนทั้งหลายที่ต้องการจะพาเธอไปร่วมอภิรมย์ด้วยเนี่ยค่ะ ต้องจ่ายค่าตัวเธอถึงคืนละหนึ่งร้อยกหาปณะ ก็เท่ากับคืนหนึ่งสี่ร้อยบาท ของนางอัมพปาลีที่อยู่เมืองเวสาลีนะคะ นางได้ค่าตัวคืนละสองร้อยบาทค่ะ ต่อมามิช้ามินาน นางสารวดีก็ตั้งครรภ์ แล้วก็เธอมีความคิดว่าธรรมดาสตรีมีครรภ์ไม่เป็นที่ชอบใจของบุรุษ ถ้าใครทราบว่าเรามีครรภ์ ลาภผลของเราจะเสื่อมหมด อย่ากันนั้นเลย เราควรแจ้งว่าเราป่วย เธอก็ได้ไปสั่งคนที่เฝ้าประตูนะคะ บอกว่านายประตู ท่านอย่าอนุญาตให้ใครเข้ามา ถ้ามีคนมาหาดิฉันเนี่ย ก็แจ้งเขาไปว่าดิฉันเป็นไข้ คนเฝ้าประตูที่นางทำงานน่ะนะคะ ก็ปฏิบัติตามคำสั่งของนางก็ไม่ให้ใครเข้าไปหานาง